สวัสดีครับคุณผู้ชมมาอยู่กับเกม starseed asnia trigger กันเดียวนะครับผมก็ คราวที่แล้วไปเป็นคลิปบ่นของผมนั่นแหละนะครับผมเนื่องจากว่าคลิปแม่งเสียตอนผมอัดใน iPad นะครับนี่ก็มาหวังว่าคลิปนี้จะได้ลงช่องของเรานะครับผมมาตอนนี้ก็มีตู้กาชาตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมนั่นคือตู้ของตัวละคร ชื่ออะไรนะชื่อ Aile นะครับผมก็เป็นจอมโจรผู้ลึกลับนะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้นะเก่งมากๆเลยนะครับผมก็ควรเปิดหาไว้นะครับเป็นตัวละครเบต้าธาตุน้ำเลยมั้งครับผมจะไม่ผิดนะครับผมกับไอเน่นะก็ ดูข้อมูลหน่อยละกัน จะเป็นตัวละครที่ตีแรงโคตรๆเลยนะครับผมเป็นเบต้าธาตุน้ำแล้วถ้าใครทำทีมน้ำอยู่ก็ใส่ตัวนี้ไปได้เลยนะครับโคตรเก่งเลยก็ มาเปิดหากันนะครับในวันนี้ คือผมคิดว่านะ เปิด2ตัวขึ้น UR ใช่ไหม เอ้ยเปิด1ตัวขึ้น SSR 1ก่อน เปิด2ตัว SSR 1ก็ต้องเป็น4ตัว4ตัวขึ้น UR และ8ตัวขึ้น MR และก็16ตัวขึ้น LR ใช่โอเค สิ่งที่ผมต้องการในคลิปนี้อย่างต่ำนะเว้ยผมอยากได้ Aile สักประมาณ2ตัวไม่ก็4ตัวนะครับผม ถ้าเป็นไม่ได้ขอจำนวนนี้ผมจะการันผมจะโอเคมากๆเลยเพราะว่าอยากปั้นมาใช้งานนะครับผมอ่ะแล้วก็มีตู้ตั๋วทั่วไปอีก219ตั๋วให้เราเปิดหากันนะครับผมแล้วก็มีปลั๊กอินด้วย เดี๋ยวมาเปิดกันยับๆเลยในวันนี้นะครับผมปลั๊กอินของไอ้นี่ก็อยู่นี่มีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกใส่นี่เข้าไปแทนยึบยืนยันนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดหาตู้ ถาวรกันก่อนเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชมก็มีตั้ง219ตัว ผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเปิดให้ยับยับนานๆเลยนะครับผมแบบ กระหายกาช้ามากเกมนี้ตั้งแต่คลิปที่ไปผมก็แทบไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับผมก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแอนิเมชันแสงมืดมาด้วยนะครับที่แบบแม่งหายากมากๆแสงมืดนะเข้าใจปะก็หวังว่าเราจะได้แล้วกันนะครับผมไป จะมีไหมเอ่ยแสงมืดในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคิ้วสีทองคือ SSR 2 ตัวขึ้นไปใน multi นั้นนะครับผมจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมมา อันไหนดูเกินผมข้ามหมดนะครับผมแบบเพราะผมเห็นจนชินแล้วแอนิเมชันอย่างนี้นะครับไปกันต่อ อันนี้ multi การันตีแต่ ก็ตัวเดียวอ่ะดูหน่อยซิว่าตัวอะไร สีเขียวนะครับผม อ่ะใครเอ่ย
おい君、私とちょっと話そうか。
ไม่ได้ใช้ดิ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ดิโอ้โห อ่ะก็ไท
私の名前はタイナ。
น่านะครับไม่ได้ใช้นะครับผม ถ้าเป็นตัวละครใช้งานตัวอื่นก็ว่าไปอย่างนะครับไทน่า เดี๋ยวผมขอเช็ค whitelist แป๊บนึงนะว่าสีเขียวเนี่ย เอาเฟจ้าใส่ได้แล้วนี่ ก็ผมใส่เฟจ้าเข้าไปสิครับรออะไรอะเอาใส่อยู่แล้วนี่หว่าเฟจ้า เอาเซียเข้าแทนเซีย แองเจลิก้าเอาชาเล่มาแทนนะครับผม แป๊บหนึ่งนะเช็คแป๊บ สีฟ้าอย่างนี้ ตัวที่ผมเลือกไว้สีฟ้าผม โอเคปะ ใช่สีฟ้าผมเลือกอย่างนี้โอเคแล้วสีแดงเช็คแป๊บหนึ่งนะ จะได้ เปิดหาแล้วก็ จะได้ไม่ต้อง เรียกว่าเดี๋ยวเอาตัวที่อยากใช้ก่อนอะตอนนี้ I know ผมไม่ใช้เปลี่ยนตัวนี้ คุณเมดอันนี้มาโอเคไปกันต่อนะครับผม โอ้มา SSR 2 ตัวขึ้นไปนะปกตินี้นะครับผมเพราะว่าเป็นแสงสีทอง ก็หวังว่าจะมีแสงมืดโผล่ถ้าเป็นไปได้ เพราะว่าแอนิเมชันแสงมืดมันหาดูได้ยากไงถ้าผมได้แสงจะดีมากเลยเรโฮคือเรโฮมันแจกฟรีให้นะครับผมตลอดการเล่น1เดือนนะเป็นสุดท้ายที่แจกนะครับผมถ้าได้เรโฮมาก่อนการแจกผมก็จะได้ปั้นเธอเลยนะครับผมเพราะว่าเรโฮแม่งโคตรเก่ง แล้วก็ไปเล่นคอนเทนต์ด่านฟาร์มของได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า
雪の花よ散りぬ消えて。
monster พวกด่านพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวธาตุมืดเงี้ยแล้วมันแพ้แสงนะครับผม
私はオデリア朝。
แพทริเชียนะครับก็โอเคดี เอ้า แล้วมันขึ้นแสงสีทองทำไมวะถ้ามันออกตัวเดียว มันก็มีอย่างนี้ด้วยปกติแสงสีทองมันให้ผม2ตัวขึ้นไปตลอดนะ SSR แบบเมื่อกี้ตัวเดียวอะไรวะ หมดโปรแล้วไงช่วงนี้แม่ง SSR ไม่ค่อยออกนะครับผมมันออกการันตี เนี่ย อันเนี้ยทองอลามเลย อันนี้คือทองอลามนะครับไม่พลาดแน่นอน โคตรทองอ่ะไม่มีทองไปกว่านี้แล้วนะอันเนี้ย
おげご命令。
แสงมืดดิ สีเขียวสีแดงสีแดงนะครับ จะมี SSR มากกว่า2ตัวขึ้นไปหรือเปล่าก็มาดูกันดีกว่านะครับผมจังหวะนี้
私の勝ちということで
โอเค
結果は決まりです。
เดี๋ยวไปปั้นนะครับผมตัวนี้
スティング。
ไฟ อีกตัวนึงคือใครเอ่ย สีแดงอีกแล้วนะครับมา
戦場では圧倒的な力こそ正義だ。
โอเค เจ๊ผมได้ต้นเกมนะครับผมก็ปั้นอยู่ช่วงนี้เพราะว่ามันแจกเยอะนะครับผมก็เอาตัวนี้มาปั้นเป็นเบสเป็นแชร์เลเวลลิงก็ได้นะไม่ได้แย่เหมือนกัน
メイリアルアーセナルのアンブロシオ少将だ。この勲章の。
โอเค2ตัวนี้ก็ไม่ได้แย่นะเอาไปปลดเส้นทางก็ได้แล้วก็ปลด limit break up level up ขั้น และ multi นี้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเป็นแสงมืดหรือเปล่า ขอเห็นหน่อยแสงอะแอนิเมชันแสงอะโอ้สีแดงอีกแล้วนะครับ สีแดงใครเนี่ย โอ้
さてと、
โอเค
派手にぶちかますよ。
ไออย่างเงี้ยได้ใช้นะครับผม มา
グラスティ。
ข้ามเลย จึบ ID ไปกันต่อ มาข้ามนะครับผมอันไหนดูเกือบผมข้ามหมดนะ ข้ามนะครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวนี้ไปว่ากี่ตัวแล้วเนี่ยมีตั้งเยอะจริงตัวเขียวมีเยอะโอเคเพิ่งผ่านไป100 โลนะครับจากตู้ตัวเขียวอ่ะมาอันนี้การันตีแล้ว โอกาสออกแสงมืดในตู้เกมนี้เนี่ยก็ 0.12% นะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรเลยแต่ก็
次。
ผมก็เคยได้มาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะมันจะได้อีกจะเป็นอะไรไปวะอ่ะจริงไหม
ターゲットロックオン。
ดีปะโอเค ตัวนี้ผมก็ปั้นอยู่นะครับผมก็โอเคได้มาผมเอาไปปลดขั้นได้
奴らに豪華の断罪を。私
ข้าม อ่ะไปกันต่อ ข้ามนะครับผม ดูเกลือไม่มีอะไรโอ้แพทริเชียวะโอเค ก็ยังมีออกมาให้ผมเฉยเลย ทองอารามนะครับอันนี้ โคตรทอง ได้ดาว2ตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับมอตินี้มาลุ้นกันว่าใครบ้างนะครับ ขอเป็นแสงมืดจะยิ่งดีอ่ะจริงๆแสงมืดเกมนี้ยิ่งดีเลยนะ <laughs> เป็นไง
すぐに直しますね。
เป็นไง
ドライドック展開。
เป็นไง ผมบอกแล้วดวงเกมนี้ของผมอะแม่ง god tier แสงมืดโผล่เรโฮเลยเรียบร้อยนะครับ
Aile よろしい。お姉さんの名前はレイホー。
โอ้โห
レイホールアストラ。
แม่ง่ายจริง โอ้โห happy กูบอกเลย มีความสุขอะ <laughs> แม่ก็ดีนะครับผมตอนผมได้ตัว
全艦隊に命じます。
เฟยจ้าก็มาเอาเรื่องจัดเอาดิครับพี่น้องเฟยจ้ายังมาโอ้โห
緊急は
เนี่ยเดี๋ยวตอน login ท้ายเดือนนี้นะผมก็จะได้เรโฮมอีกตัวหนึ่งเอาไปปลดขึ้น UR ได้ เอ้ยขึ้น SSR 1ได้อะ แบบชิวๆ เนี่ย โอกาสนะถ้าท่านผู้ชมไม่เคยเห็นนี่เห็นป่ะแสงมืดแสงมืดอ่ะ 0.12% เว้ยแม่งน้อยมากได้ผมได้ เนี่ยผมเคยได้เนี่ย VR เนี่ยคือน้องธาตุมืดผมก็เคยได้มาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
はあ
น้องธาตุมืดผมอยู่ไหนเนี่ย
と恐怖に落ちろ。
น้องธาตุมืดผมเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ตัวนี้ดิผมต้องอีกตัวหนึ่งเอ๊ะหรือตัวนี้วะ ทำไมอ๋อผมเพิ่งมีตัวแรกอันนี้เป็นตัวแรกที่ผมมีได้นะผมก็เอ้ยผมมี2ตัวแล้วนี่แสงมืดอ่ะ นี่ไงนี่มี2ตัวเห็นปะจาก login รายเดือนที่มันแจก SR ฟรีทุกเดือนนะครับผมต่อวันต่อเดือนก็ เนี่ยเอามาอัพได้ชิวๆเลยคือแบบโอ้ my god เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาอัพเดี๋ยวค่อยมาอัพเปิดต่อ
やっと見つけました。
โอเค happy มีครบแล้วทั้งเฟทั้งมีอาร์แล้วก็ตัวละครของเรโฮกู happy มากตอนนี้ โอ้ย เป็นไงบอกแล้วคลิปเนี้ยยังไงธาตุแสงก็ต้องโผล่ผมเชื่อแม่งโผล่จริงโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ออก SR เยอะมากคือผมจะได้เอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับผมเอาปุ๋ยไปทำเลื่อนขั้นตัวละครตื่น อย่างนี้สิดี SR ออกเยอะๆยิ่งดีผมบอกเลยเกมเนี้ยมันโอ้โห มันทอง ไม่ใช่อะไรมันทองเว้ยแล้วมันสวยงามและจะมีแสงมืดโผล่มาอีกสักตัวไหม ถ้ามันโผล่ให้อีกสักตัวนี่คือโคตรดีจริง สีเขียวนะครับ เมื่อกี้ทองสีธาตุแสงโผล่คือกูตกใจและแม่งของจริง แม่ของโคตรจริง
この拳を防ぐことなどできません。
คนนี้ คนเดิมปะเนี่ย บาเลนเอ้ยคนใหม่นะครับไม่เคยได้โอเค อ๋อสีเขียวอีกแล้วนะมา ผมขาดสีเขียวอย่างเดียวป้าตอนเนี้ยที่ผมยังไม่มีไม่ครบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ผมน่าจะขาดสีเขียวตัวเดียวป่ะ
全艦隊に
ขอบคุณมาก เฟจ้าอีกแล้ววะเอาเรื่องจะจัด บาเรนเซียนะครับผมก็เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะ สีฟ้าครบทุกตัวแล้วสีเขียวผมขาดเมลิซ่าผมขาดแค่เมลิซ่าโอเค ผมขาดแค่เมลิซ่านะครับผมสีเขียวถ้าเอาสีเขียวแล้วผมได้เมลิซ่าคือผมมีทุกตัวครบในเกมแล้วนะตอนนี้ โอเค อันนี้มีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ โอ้ SR เยอะว่ะดีอันนี้ดีเลย โอ้โหตัวสุดท้ายเหรอ สีแดงนะครับผมอ่ะสีแดงสีฟ้าผมมีครบทุกตัวแล้ว ก็ดูซิได้ใครซ้ำมา
さてと、
ดีมาก
派手にぶちかま
ดีมาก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  very good ID นะครับ โอ้โห เนี่ยบอกแล้วลงเกมนี้ผมแม่ง back to back เว้ย back to back multi ซ้อน multi สีแดงอีกแล้วว่ะ
さてと、派手にぶち
UR มี MR มีทรงมากกว่า กูบอกเลย MR ไม่มีทรงมากตอนนี้ เอ้า ตัว โอเค แม่งตัวเต็ม เอามา ถึงเวลาของเรานะครับผม กับการ เลื่อนขั้น ปรึดนี่ กดอีกทีนึง เดี๋ยวเช็คแป๊บ อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอานะครับผม อันนี้ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้ โอเค ขึ้น ปรึด ขึ้น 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 โอเค ขึ้นไป มา โอเค ที่เหลือก็ไม่เอาละ ผมเอาเฟจ้ายัดเลยดีไหมเนี่ย เฟจ้าผมได้เยอะมากเมื่อกี้เห็นปะ จริง ผมเอาเฟจ้าเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ผมเอาใคร อิซาเบลล่า อิซาเบลล่าตัวนี้ เดี๋ยวนะ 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 เดี๋ยวเช็คแป๊บ ร่าง UR มันใช้ เดี๋ยวนะ ผมใช้ร่างอะไรอยู่นะตอนนี้ SSR 1 ทั้งคู่เลย SSR 1 ทั้งคู่ SSR 1 ทั้งคู่เลย แป๊บนึงนะ อิซาเบลล่า อิซาเบลล่า นี่ ขึ้นไปไม่คุ้ม ผมต้องหาตัวคนซ้ำเว้ย ตัวซ้ำเยอะยิ่งดีนะอันนี้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเอาใครเป็นเบสดีตอนนี้ น้องคนนี้ก็ได้ ใช่ น้องคนนี้ขึ้น UR ก็ได้ เพราะว่าได้ซ้ำเยอะมาก แต่หัวแดงแน่ๆ หัวแดงคืออยากขึ้นต้องเอาขึ้น อ่ะงั้นเอาอันนี้ขึ้นก่อน ไป
最高だ。
อันนี้ขึ้นได้อีก ไป UR 1
最高だ。
โอเค MR 1 ได้เลยป่ะเนี่ย UR 1 แล้ว แล้วไป MR มันยังไงนะ โอ้โห UR 1 อีกตัวหนึ่งเหรอ ก็คือ MR มันใช้8ตัวจริง ใช่ อย่างนั้นนะ MR 8 ตัวเว้ย โคตรเยอะ MR มัน8ตัว เช็ดเค แพงชิบหาย เฟจ้า เดี๋ยวนะ อิซาเบลล่าเนี่ย อิซาเบลล่าผมมีซ้ำป่าวะ อิซาเบลล่า แพทริเซียผมมีซ้ำเยอะมาก เอ้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เปิดต่อ เปิดเพิ่มก่อน โอ้โห แม่ มันทองอลามทุกครั้งเลยว่ะ มา สีฟ้านะครับ
ターゲットロッ
โอ้โหโอเคอันนี้ก็ได้ใช้
奴らに豪華の断罪よ。
ดี ตัวไหนเปิดได้บ่อยก็คือควรปั้นตัวนั้นนะเพราะว่ามันจะได้ขึ้น MR แล้วก็แชร์ Level Link ได้ แล้วก็ไป LR ต่อ ขาดตัวสุดท้ายนะครับผม ขาดตัวสุดท้ายสีเขียว จะได้หรือเปล่าก็มาดูกัน มา
この拳を
ไม่ใช่
防ぐことなどで
เรียบร้อยข้ามนะฮะเกลือโอเค เรามือเหลือกันอีกกี่ตัววะเนี่ย สุดท้ายโอเค ข้าม อ่ะ ไปกันต่อกับตู้เมนคอร์สหลักของเรานะครับผมกับ Aile นะครับผมก็2ตัวคลิปเนี่ยไม่ได้หวังเยอะ2ตัวถ้ามันได้ก็คือได้นะครับ มัลติแรกเลยวะเช็ดเค ได้แล้วเนี่ย ถ้าได้เลยคือโคตรเทพ สีฟ้าใช่ปะไอรี่ก็สีฟ้านี่หว่าว่ะใช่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  โอเค
見届けてくださいね。
easy
ショーのクライマックスを。
เรียบร้อย
というれ。
ง่ายเลย อ่ะต้องการ2ตัวเพื่อขึ้น SSR 1ใช่ ไปกันต่ออีกตัวหนึ่ง ข้ามนะครับ โอ้โหใครจะไปคิดว่ามันติดแรกได้เดี๋ยววะไม่งเลยเร็วจัด ข้ามนะครับ ไม่มี อ่ะอีก โอเคลุ้นกันอันนี้ สีฟ้าคือจบเลย โอ้โหแล้วตัวลึกด้วยไง โอ้ จบเลยนะใช่คือจบเลย2ตัวคุ้มๆ
邪魔するやつらは燃やしてやる。
เผาทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากอง เผาอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห โอเค อันนี้น่าจะการันตีนะตัวต่อไป ดูทรงละไม่น่าได้ นั่นไงข้ามเลย อ่ะเอาการันตีนะครับผมไม่เป็นไร ถือว่าได้ตามต้องการและ2ตัวในคลิปนี้ ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ ก็ถือว่าออกเร็วมาก multi แรกเมื่อกี้นะครับผมถือว่าเป็น multi ที่ออกโคตรเร็ว มาทีนี้ผมก็ขึ้น SSR 1 ได้นะครับผมตอนนี้ ไปกันต่อปลั๊กอินหวังว่าผมเอาแล้วนะเรโอมีอาร์เฟจ้าแล้วก็ตัวนี้ใช่เรื่องอย่างนี้แหละถูกแล้วไป ที่ต้องลุ้นอะลุ้นเศษเว้ยไม่ใช่หรอกมันจะออก100เศษหรือ50เศษก็ต้องมาลุ้นเนี่ยแม่งออก10เศษ10เศษแม่งโคตรน้อยเลยหรือว่าปลั๊กอินแม่งโคตรเปลืองอะ คือคิดว่าเกมนี้แม่งเปลืองอะไรสุดคือเปลืองปลั๊กอิน จากใจเลยคือแม่งเปลืองปลั๊กอินเว้ย แล้วก็ได้แล้วนะครับผมโอ้โห ดูดีว่ะแต่ข้อดีเกมนี้คือปลั๊กอินแม่ง art สวยชิบหาย จริง ปลั๊กอินเกมนี้แม่ง art สวยสุดๆเลย เรโฮเฟจ้าเรโฮ มีอา หลุด rate 10เนี่ยเห็นปะ10เศษทั้งนั้นแม่งไม่ใช่หรอก10เศษทั้งนั้นนะครับแม่งโคตรเกลือเลย อ่ะก็ถือว่าได้ปลั๊กอินมาแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีครบตัวไม่ครบ ตัวนี้ใส่ไป ไล่ใส่ไล่ใส่โอเค ขาดตัวเดียวนะครับผมคือตัวนี้นะมา เช็คของแป๊บ อ่ะอัพให้หมด SSR 1แล้วแล้วก็เปลืองเปลืองเปลือง อันไหนเปลืองกดออกให้หมด โอเค อันนี้ถูกต้องหมดโอเคอัพ โอเคมาที่เหลือเลือก ผมมีตัวไหนซ้ำเยอะวะแม่งเลย ต้องดูตัวซ้ำมาดิไม่ใช่หรอกเกมเนี่ย เดี๋ยวนะขอหาคนซ้ำก่อน เฟจ้า ตัวนี้ผมมี3ตัว
凍りなさい。
เดี๋ยวเอาตัวนี้เป็นเบสก็ได้ใช่โอเค เล็งอยู่ตอนนี้เล็งอยู่ว่าเอาอะไรเป็นเบสดีตัดสินใจได้ละ แพทริเซียมา พอเปิดได้เยอะเดี๋ยวไปเปลี่ยนแชร์เลเวลลิงก์ได้
ありがとう。
และเราก็จะไป sync level ตรงนี้เปลี่ยนตัวของตัวนี้ออก เปลี่ยนแทนเอาตัวนี้ออกเอา ตัวของ อยู่ไหนนะเมื่อกี้ที่อัพมานี่เข้าไป ยืนยันโอเคทีนี้ก็ UR หมดแล้วโอเค แล้วก็เลื่อนขั้น อันนี้เป็น UR 1โอเค
ありがとうございます。
ตามสเต็ป ที่วางไว้ อันนี้ก็มี1ตัวซ้ำเนาะ ตัวไหนมีซ้ำอีก มี1ตัวซ้ำเฟจ้าผม ไม่มีเนาะโอเค เดี๋ยวปุ๋ยที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนไม่ต้องรีบปั้นเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ ถือว่าแชร์ level sync ได้สวยงามมากๆเพราะว่าตอนนี้มี
最大火力。
UR 1 4ตัวแล้วก็ UR ธรรมดา1ตัว ไม่แย่ไม่แย่ดีเลย โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันในคลิปนี้เปิดกาชามาพอแล้วก็ค่อนข้างเยอะ พอสมควรเลย โอ้โหแล้วก็ได้แสงมาด้วยนะครับเรโฮ เยี่ยมจริง มีใช้กับเขาแล้วอ่ะ ผมมีแสงมืดใช้กับเขาแล้วจังหวะนี้แม่งเงยเอาเรื่องจัดๆเนี่ยจากอิจฉาคนอื่นเขานะผมมามีมาใช้เองแล้ว happy happy โอเค กูตั้งปกเลยละกันจังหวะนี้ เดี๋ยวนะมันตั้งตรงนี้ ผมอยู่ในหน้าอยู่สวนน้ำใช่ไหมเมื่อกี้ปลั๊กอิน นี่ โอเค โอ้โหแล้วดูสวยคือแม่งชอบมากอาร์ตเกมนี้แม่งคือของเทพ แล้วแจกตัวทองให้ผมอีก37ตัวแม่งของแจกเยอะชิบหาย ไม่ใช่อะไรเลยเกมนี้แม่งของแจกเยอะสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมไปปั้นเลโฮแล้วหลังจากเนี้ยบอกเลยเลโฮแม่งน่าปั้นสุดๆงานดีทุกคนบอกเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปนี้ เปิดกาชาหาตัวละครของ Aile มา ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับผมอย่าลังไม้ผมไปใส่ skill เพิ่มอุปกรณ์เพิ่มเพราะว่าจะเป็นต้องปั้นเอาโหดคือปั้นขึ้น UR นะครับผมแล้วก็อัพ skill พวกนี้ด้วยนะครับอย่าไปปั้นหลังไม้ละกัน มันต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะตอนนี้ผมก็ทรัพยากรหมดแล้วนะครับผม ก็ happy ง่ายๆใครจะไปคิดว่าแสงมันจะออกมาคลิปนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันแล้วว่ามันจะออกมันออกว่ะก็ถือว่าดวงไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับผมก็หวังว่าคลิปหน้ากับเกม Starseed asnia trigger เราจะดวงดีกันอีกนะครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปเนี้ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ที่บ้านนะครับสวัสดีครับ